ถ้าเป็นโครงสร้างกำแพงกันดินของเราก็จะมีตัวหลักๆ ก็จะเป็นแผ่นคอนกรีตสำเร็จนะครับ กันดินนะครับ ก็จะเป็นแผ่นคอนกรีตเป็นหลักนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นคอนกรีตเหมือนกับพื้นคอนกรีตสำเร็จรูปนะครับ นี้เราสังเกตว่าจะมีการออกแบบเป็นคล้ายๆ hollow นะครับ hollow core อยู่ตรงกลางด้วยนะครับ หรือว่าจะออกแบบเป็นลักษณะ พี ซี นะครับก็ได้นะครับ Pre-stressed Concrete นะครับ ใส่เหล็กประมาณ หก เส้นนะครับ อันนี้ก็จะมีขนาดความกว้างมิติ สามสิบ สามสิบ เซนก็คือมิติแนวนี้นะครับ เป็นความกว้างนะครับ มิติอีกมิติหนึ่งเขาบอกว่าความยาวของมันนะครับ สองจุดเก้าสอง นะครับ ก็คือความยาวแนวนี้นะครับ เนี่ย สองจุดเก้าสอง นะครับ จะมีมิติความยาวนะครับ แล้วก็ ศูนย์จุดศูนย์หก ก็คือ หก เซนนะครับ ตัวนี้หน่วยเป็นเมตรนะครับ ถ้าทำเป็นเซนก็คือเป็นตัวเลขของมันเลยนะครับ จุดศูนย์สาม เมตรก็คือ สามสิบ เซนนะครับ จุดศูนย์หก เมตรก็คือ หก เซน หก เซนติเมตรนะครับ บางๆนะครับ แนวนี้ก็คือ หก เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือแนวยาวนะครับ แสดงว่าระยะห่างระหว่างแนวเสาเข็มนะครับ ประมาณ สาม เมตรนะครับ แผงคอนกรีตเขาเลยออกแบบไว้ประมาณ สองเมตรเก้านะครับ เพื่อที่จะใส่เข้าไปในร่องนะครับ ให้ปลายนี้นะครับ เข้าไปในร่องนี้พอดีนะครับ ไอเสาเข็มตัวนี้ก็เป็นเสาเข็มตัว I นะครับ มีหลายขนาดนะครับ มีตั้งแต่ ไอ สิบแปด ความหมายของ ไอ สิบแปด ก็คือความกว้างแนวนี้ก็คือ สิบแปด เซนนะครับ ความสูงแนวนี้ก็ สิบแปด เซน ถ้า ไอ ยี่สิบสอง ก็คือด้านนี้ ยี่สิบสอง เซน ด้านนี้ ยี่สิบสอง เซนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นมิติของมันนะครับ ถ้าเป็นเสาเข็มสี่เหลี่ยมก็จะเป็นสี่เหลี่ยมตันเลยนะครับ แต่เรื่องของกำแพงกันดินเนี่ยเรานิยมใช้เข็มตัว I เพราะว่าเราต้องการใช้รอยบากตรงนี้ใส่แผ่นเสียบด้วยนะครับ แผ่นคอสลอตัวนี้ก็คล้ายๆกับที่เราเห็นในอ่า plank ของสะพานนะครับ คอนกรีต plank ของสะพานนะครับ ตัวนั้นวางเป็นแนวสะพานเลยนะครับ คานตัวนี้จริงๆก็เหมือนคานสะพานนะครับ คานสะพานแล้วก็ถ้าวาง plank ตัวนั้นก็กลายเป็นพื้นสะพานนะครับ แต่ว่าเวลาเราวางเสาในแนวดิ่งแบบนี้ครับ พอเราใส่แผ่นเข้าไปตัวนี้เป็นโครงสร้างกำแพงกันดิน ครับ สวัสดีครับ วันนี้เจอกันคอร์สออนไลน์การออกแบบกำแพงกันดินมือใหม่สู่มือโปรนะครับ โดยเพจช่างดอยนะครับ อ่า ยี่สิบ พี ดี ยู นะครับ โดยมีผู้สอนวันนี้ก็เป็นผมนะครับ ดรเอ รอชนี้การออกแบบคอร์สตัวนี้นะครับ ก็แบ่งออกเป็น สิบ ตอนนะครับ โดยที่ผมจะให้ความสำคัญของมันเป็น ห้า คู่นะครับ ก็คือคู่แรกก็คือ หนึ่ง สอง นะครับ สาม สี่ นะครับ พวกนี้จะทำให้เหมือนล้อกันไปนะครับ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็ เก้า สิบ นะครับ โดยที่ก่อนที่จะเรียนเราก็จะส่ง ตัวไฟล์ พี ดี เอฟ ไปให้ก่อนนะครับ เพื่อนๆสามารถปริ้นออกมาแล้วก็นั่งเรียนประกอบไปด้วยนะครับ ตัวไหนถ้าเรียนไม่ทันก็สามารถ stop นะครับ แล้วก็กรอกกลับไปนะครับ หรือว่าเลื่อนดูย้อนหลังได้นะครับ แล้วก็ดูซ้ำๆได้หลายๆรอบนะครับ จนที่เราเข้าใจนะครับ ตอนไหนอาจจะเข้าใจง่ายก็ข้ามไปได้นะครับ ตอนไหนที่เราสนใจเป็นพิเศษแล้วดูแล้วมันเป็นทฤษฎีมากๆนะครับ ก็อาจจะดูซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ประกอบไปกับชีทที่เราแจกนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะพูดถึง อี พี ที่หนึ่ง เป็นการแนะนำรูปแบบโครงสร้างกำแพงกันดินนะครับ พอหลังจากนั้นพอ อี พี ที่สองนะครับ ก็จะพูดถึงเรื่องโครงสร้างและองค์ประกอบของมันนะครับ ก็จะคล้ายๆกันนะครับ เป็นลักษณะของเลคเชอร์ทฤษฎีนะครับ พออันที่สามนะครับ จะพูดเรื่องของทฤษฎีแรงดันดินด้านข้างนะครับ ตัวนี้ก็จะถ้าใน Soil Mechanics ก็จะเป็นเนื้อหาช่วงท้ายๆนะครับ แล้วก็การออกแบบโครงสร้างกำแพงกันดินหรือว่า retaining wall นะครับ ก็จะพูดในวิชา Foundation นะครับ สองหัวข้อนี้จะพูดในวิชา Foundation อีกครั้งหนึ่งนะครับ คราวนี้หัวข้อที่ห้ากับหัวข้อที่หกนะครับ เป็นลักษณะของการสอนให้ออกแบบลักษณะของกำแพงกันดินที่นิยมกันอยู่นะครับ ก็เป็นวิธีของแบบแผ่นเสียบนะครับ แล้วก็การใช้โปรแกรม Excel นะครับ เพื่อออกแบบ กำแพงแผ่นเสียบนะครับ อี พี ที่ห้าเนี่ยเราจะพูดถึงตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างหรือว่าทฤษฎีการคำนวณของกำแพงกันดินในรูปแบบของแผ่นเสียบนะครับ พอ อี พี ที่หกเราก็เอาตัว Excel มาลองใช้คำนวณ อี พี ที่ห้านะครับ เราก็ใช้ Excel มันจะคำนวณได้เร็วกว่านะครับ แล้วก็ทำได้ง่ายกว่าเยอะนะครับ อี พี ที่ห้าก็จะเห็นว่ามันใช้เวลาพอสมควรเพราะเป็นการคำนวณมือนะครับ พอ อี พี ที่หกก็จะมีตัวช่วยก็คือเราให้ตัวแปรตัวโปรแกรม Excel ไปนะครับ พอ อี พี ที่เจ็ดนะครับ จะพูดถึงกำแพงกันดินแบบคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ ก็คือคล้ายๆรูปแบบเมื่อกี้นะครับ เป็นลักษณะของ อาร์ ซี กำแพงกันดินนะครับ แล้วก็เป็น Excel ให้ใน อี พี ที่แปดนะครับ แสดงคอร์สนี้เราก็จะมี Excel ให้ไปสองตัวนะครับ คราวนี้ อี พี ที่เก้านะครับ จะพูดถึงรูปแบบของกำแพงกันดินที่ใช้สำหรับอาคารสูงนะครับ ดูเรื่องของการออกแบบของมันนะครับ ซึ่งจะต่างกับ หัวข้อที่ห้ากับหัวข้อที่เจ็ด นะครับ ตัวนี้จะเป็นเหมือนหัวข้อการออกแบบสำหรับ retaining wall สำหรับอาคารสูงนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือเทคโนโลยีการออกแบบกำแพงกันดินรูปแบบอื่นๆ ตัวนี้ก็จะพูดตัวอย่างให้เห็นใน อี พี สุดท้ายก็คือส่วนที่ไม่ได้พูดใน อี พี ทั้งเก้านะครับ ก็จะมาเก็บ ใน อี พี ที่สิบนะครับ แล้วก็ท้าย อี พี ทุก อี พี นะครับ ก็จะสั่งการบ้านไว้นะครับ เพราะว่าปกติถ้าเราอบรมโดยที่ไม่มีการทดสอบนะครับ เราจะได้คะแนน พี ดี ยู นะครับ เท่ากับ จำนวนชั่วโมงที่เราเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ แต่พอเรามีการทดสอบท้ายชั่วโมงนะครับ ทางสภาวิศวกรเขา สามารถให้เรา คำนวณคูณสองได้นะครับในการ คำนวณ พี ดี ยู นะครับ เพราะฉะนั้นแบบทดสอบของเราทั้งสิบตอนเราก็จะมีการทดสอบท้ายคาบนะครับให้ส่งเป็นการบ้านนะครับ หลังจากเรียนจบทั้งสิบ อี พี เพื่อนๆก็ส่งการบ้านให้ครบนะครับพอครบแล้วก็แจ้งมาในเพจนะครับเราก็สามารถทำการออกใบประกาศให้เพื่อนๆได้นะครับก็ถือว่าเป็นการจบคอร์สโมดูลสั้นๆนะครับเป็นการออกแบบโครงสร้างกันดินนะครับ
ฝากติดตามช่องนายช่างดอยใน YouTube Subscribe กดกระดิ่งใน Facebook กดไลค์ด้วยนะครับ ใน TikTok และใน ไลน์ โอ เอ